วันนี้เราก็จะไปกิน fine dining กันในเมืองนะทุกคน แล้วก็กำลังขับรถไปที่ร้าน ระหว่างนั้นแน่นอนเราเป็น passenger เราไม่ได้ขับรถ เราก็ดูว่า เฮ้ย สวยหรือยัง จะไปสายหรือเปล่า หลงทางหรือยัง ต้องเป็น passenger ที่ดีนะ ต้องดูทางให้คนขับ ลืมถ่ายตอนสั่งอาหาร แต่อาหารมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโฟกาอุนางินะทุกคน นี่ก็คือจะแย่งที่ที่เรานั่งกัน เพราะว่าสีสวย อันนี้ก็คือแย่งกันกินแล้วนะ เพราะว่าของเราอร่อยสุดเลย อีกจานก็เผ็ดไง โต๊ะเราไม่ค่อยกินเผ็ดก็เลยกินได้แค่คนเดียว อืม นี่เราก็สั่งมาสามจานนะ เป็นริซอตโต้แล้วก็สปาเกตตี แล้วก็เราก็ไปขโมยช่อดอกไม้สามสิบกุหลาบอังกฤษสีชมพูมา ไม่ใช่ของเราหรอก แล้วเราก็รอเขาคุยกันสองคนกระนุ่งกระนิ่ง เราก็แอบถ่าย นี่กินเสร็จแล้ว มีคนมาเข้าซีนด้วย แล้วเราก็รอ แล้วก็จ่ายตังกำลังจะไปร้านอื่นนี่ แล้วก็มาแอบกินไอติมที่ The Commons นะทุกคน แล้วก็ถ่าย footage ไป อันนี้แม่เราเองนะทุกคน จริงๆเป็นวันเกิดแม่ มากินอาหารวันเกิดแม่ อย่างแรกเลยก็ต้องกินไอติมนะ เราก็ชอบกินวานิลานะ นี่จริงๆเป็นร้านโปรดของเราเลย นี่เป็นพี่สาวเราเอง ก็พี่เราน่าจะกินเฮเซลนัทส่วนเราก็กินวานิลา แม่เรากินชูโรสของอีกร้านหนึ่งอะ นี่ก็ร้านชูโรสแหละ เรามากินไอติมกดดันพี่เขาให้พี่เขารีบทำให้เราทำให้เสร็จ นี่ พี่น้องกันก็แบ่งกันกินนะคะ ว่ารสไหนใครอร่อยกว่ากัน ขิงกันไปขิงกันมาเอาจริง แน่นอนว่าเราคิดว่ารสของเราอร่อย แต่ว่าพี่เราก็ชอบเฮเซลนัทอยู่ดี ไงอวยป่ะอวย หน้าเราแบบอวยอร่อยค่ะ นี่ก็เป็นชูโรส เราก็มาแอบถ่าย footage ต่อ แล้วกินอร่อยอ่ะ หกด้วย กินเหมือนเด็กเลยเอาจริง ดีนะไม่เลอะชุดขาวอ่ะ ไปหนีเที่ยวแล้วทุกคน เราจะไม่เอาเข้า footage นะ บ๊ายบาย